ท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามเพจช่างโห้หลายๆท่านนะครับที่ยังไม่รู้ว่ามิเตอร์เนี่ยนะครับมันใช้งานยังไงบ้างนะฮะแล้วก็วัดอะไรได้บ้างนะครับสำหรับมิเตอร์ตัวนี้นะฮะเป็นมิเตอร์ราคาประหยัดนะครับราคาถูกนะฮะช่างซ่อมพัดลมเราใช้ได้แน่นอน เดี๋ยววันนี้ช่างโห้จะมาแนะนำวิธีการวัด ค่าต่างๆนะครับจากมิเตอร์ตัวนี้นะครับและวิธีการใช้งานทั่วๆไปนะครับสำหรับช่างที่จะ เพื่อนๆนะฮะที่จะไว้ฝึกซ่อมพัดลมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะฮะสำหรับมิเตอร์ตัวนี้นะครับก็มีปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้ไหมครับนี่ฮะ โหมดการวัดนะครับก็มีวัดค่าโอห์มโอห์มนี่ก็คือค่าความต้านทานนะฮะค่าความต้านทานนะครับก็มีวัดไฟ DC นะครับก็วัดไฟแบตเตอรี่นะครับทั่วๆไปถ่านไฟฉายนะฮะแบตเตอรี่รถยนต์ได้หมดนะครับแล้วก็วัด ไฟ AC ก็คือไฟบ้านเรานะฮะ ไฟกระแสสลับทั่วๆไปนะครับได้ถึง750โวลต์นะครับแล้วก็ วัดค่าอัตราขยายอันนี้ของช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาไม่เป็นไรเราไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับแล้วก็มีวัดค่า C โหมดนี้นะฮะสำคัญมากนะครับเพื่อนๆหลายท่านเลยนะครับซื้อมิเตอร์มาเนี่ยหลายตัวก็ไม่มีค่านี้นะครับไม่มีย่านวัด C เนี่ยนะครับทำให้ซื้อมาเกอร์นะครับเพราะว่าเราจะซ่อมพัดลมเนี่ยโหมดนี้สำคัญมากนะฮะต้องมีนะครับแล้วก็มีค่า วัด กระแสสลับนะฮะอันนี้วัดกระแสสลับซึ่งผมขออนุญาตที่จะไม่สอนนะครับกระแสสลับนะฮะกับวัดกระแสตรงนะครับก็ขอข้ามไปเลยนะครับสำหรับ2ช่องนี้นะครับเพราะว่า ต้องยอมรับเลยว่ามิเตอร์ราคาแค่200ต้นๆเนี่ยนะครับ สายข้างในเนี่ยมันเล็กมากนะครับการที่เราจะนำไปใช้วัดกระแสเนี่ยโอกาสสายไหม้มันมีสูงมากแล้วนะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับ ใช้ผิดวิธีนะครับใช้ผิดวิธีมันก็จะมีการระเบิดได้ช็อตได้นะครับเพราะหลายๆท่านไปเสียบนะฮะเสียบไม่เป็น หรือบางท่านเสียบไว้แล้วลืมเอาออกนะครับแล้วเอาไปวัดไฟทั่วไปเนี่ยมันระเบิดนะครับฉะนั้นขออนุญาตที่จะข้าม การวัดกระแสตรงกระแสสลับเนี่ยข้ามไปเลยนะฮะเราจะไม่ใช้กันนะครับแล้วก็มีโหมดวัดความต่อเนื่องนะครับอันนี้วัดฟิวส์วัดสายไฟว่าขาดใดหรือเปล่า นะครับก็จะใช้โหมดวัดความต่อเนื่องสีแดงนะฮะมีอยู่อันเดียวนะครับก็จำไว้เลยนะฮะรุ่นนี้จะมีตัวหนังสือสีเขียวเป็นเอกลักษณ์นะครับ DT 9205A เรามาเริ่มใช้งานกันเลย เวลาเพื่อนๆนะฮะจะตั้งค่าวัดโอห์มรวม นะครับคือการตั้งค่าวัดคอยนะฮะพัดลมเนี่ยผมแนะนำนะครับวัดตั้งที่ 2K อย่างเดียวเลยนะฮะตั้งค่าที่ 2K เนี่ยนะครับเราวัดค่าโอห์มรวม ของคอยนะครับแล้วก็วัดค่าโอห์มรวมเนี่ยเราวัดที่สาย C นะนี่สาย C ตรงนี้นะครับแล้วก็ สายไฟกับ C ก็คือวัดค่อม C ไปเลยนะฮะถ้าสมมุติว่าตัวนี้มันยังไม่ได้ถอดออกมาเนี่ยนะครับเราก็วัดข้างนอกเนี่ยเราวัดค่อม C ไปเลยนะครับเรา
วัดค่าโอห์มรวมก็วัดค่อมตัว C ไปได้เลย ตัวนี้อยู่ที่ 901 โอห์ม
เฉพาะเพื่อนซ่อมพัดลมเลยนะครับง่ายสุดนะฮะจะได้ไม่ต้องจำเยอะจำแค่ 2K ถอยกลับมานิดนึงนะครับวัดความต่อเนื่องนะวัดความต่อเนื่องก็คือวัดฟิวส์ต่างๆวัดสายไฟวัด thermofuse ตัวนี้มี thermofuse อยู่ตรงนี้นะครับนี่ thermofuse นะนี่ thermofuse เดี๋ยวเราวัดดูเลยเนี่ย ความต่อเนื่องสีแดงจำไว้เลยง่ายๆนะมีจุ่มเดียวเลยเนี่ยเปิดแล้วมีไฟด้วยเนี่ยนี่ ร้องด้วยมีไฟด้วยนะฮะแล้วเราก็นำมาวัด thermofuse ดูนี่ นะครับแสดงว่าไม่ขาดนะครับมีค่าโอห์มอยู่แค่ 0.2 นะฮะ 0.2 คือโอห์มต้องน้อยที่สุดนะครับอันนี้คือ0แล้วโอเค นะครับคือค่าโอห์มต้องน้อยมากๆนะฮะ นี่คือวัดความต่อเนื่องนะนี่สีแดงอันเดียวเลยนะครับ เรามาโหมดต่อไปครับวัด
DC
นี่ก็คือวัดพวกแบตเตอรี่นะครับหรือว่าเป็นพวกแบตเตอรี่สว่านแบตเตอรี่รถยนต์นะครับได้หมดถ่านไฟฉายได้หมดนะครับ นี่นะฮะนี่ มันเริ่มมาตั้งแต่200มิลลิโวลต์เลยนะฮะอันนี้นะครับ2โวลต์20โวลต์สมมุติว่าเราจะวัดแบตเตอรี่รถยนต์12โวลต์นะครับเราก็ต้องตั้งไปที่20คือต้องตั้งให้มันมากกว่านะฮะอย่างเช่น200นี่ 1,000 นะครับก็แล้วแต่นะฮะอันนี้แค่9โวลต์เองฮะ9โวลต์ก็ตั้ง20โวลต์ก็พอนะเราก็ลองวัดดู นะครับ ถ้ามันผิดขั้วอันนี้เราวัดผิดขั้วนะสีดำนี่เป็นลบนะฮะแล้วเอาลบมาไว้บวกมันผิดขั้วจะมีลบขึ้นด้านหน้าอย่างนี้นะครับ นะฮะฉะนั้นเรากลับให้ถูกมันก็จะถูกขั้วนะฮะ 9.28 โวลต์นะครับอันนี้ครับนี่ก็คือวัด ไฟถ่านผมยกตัวอย่างให้ก้อนเดียวเพราะผมมีอยู่ก้อนเดียวเนี่ยในมือตอนนี้เลยนะครับ มาโหมดต่อไปวัดไฟบ้านนะไฟบ้านเราเท่าไหร่ครับ220เราก็ตั้งมาที่750นะครับ เพราะถ้าเราตั้งต่ำกว่า ตั้งที่200มันจะวัดไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าไฟบ้านมันจะเกิน ปั๊บก็ให้นะครับ ขึ้นฮะ227 โวลต์เห็นไหมครับถ้าเราตั้งมาที่200 โวลต์มันจะวัดไม่ขึ้นนะฮะ นี่ฮะถ้าเราตั้งมาที่200 โวลต์ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น overload ก็คือมากเกินไปนะ OL ก็คือ overload นะครับ ก็ต้องปรับมาที่750 โวลต์นะครับ โอเคนะครับก็เป็นนั้นว่านี่เสร็จสิ้นวิธีการวัดไฟบ้านเรานะครับถ้าเกิดต่ำมาเหลือสัก200 โวลต์เนี่ยแสดงว่าไฟที่บ้านท่านตกนะครับไฟตกแล้วที่บ้านเราไฟหรี่เราก็ลองไปวัดดูได้นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนต่อไปนะฮะก็มาที่HFE นี่คงไม่ต้องวัดนะครับเพราะว่าเป็นการวัดอัตราขยายนะครับของช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ ECBE นี่อันนี้เอาไว้วัด ทรานซิสเตอร์นะครับมีแบบ NPN แล้วก็ PNP นะครับเป็น2ชนิดนะครับทรานซิสเตอร์ นะครับเราข้ามมาถึงวัด C เลยโหมดนี้เป็นโหมดจำเป็นของช่างอย่างเราๆนะนี่นะครับ ส่วนใหญ่นะฮะ C เราเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ค่าประมาณสัก 1.5 นะครับถึง 1.8 หรือ 2 ไมโคร ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจปรับนะฮะเพื่อนๆขี้เกียจปรับนะฮะเผื่อ C ตัวอื่นมันมี 2.5 3 อะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆไม่อยากปรับ 20 ไมโครตั้งไว้เลยนะฮะ20 ไมโครตั้งไว้เลยแต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำนะครับเพื่อนๆนะฮะ ให้ตั้งไว้ที่ 2 ไมโครถ้า 1.5 1.8 เนี่ยเราตั้ง 2 ไมโครดีกว่าเพราะค่ามันจะละเอียดกว่า นะครับแต่ตั้ง 20 ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ค่ามันจะหยาบหน่อย
วัด C ขอให้เพื่อนๆจำไว้ว่าต้องตัดสายออกก่อนหนึ่งข้าง เพื่อที่จะวัด C ได้อย่างแม่นยำนะฮะ ต้องตัดออกหนึ่งข้างนะครับวัดไปเลยไม่ได้ วัด C 1.5 ไมโคร ก็ต้องตั้งมาที่2ไมโคร วัด C ได้เลย1.539 นี่คือวิธีการวัด C นะฮะ
สรุปว่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับการวัดค่า C นะฮะการวัดค่า C มาที่โหมดถัดมานะฮะซึ่งเป็นโหมดที่ผมไม่ได้นำมาให้วัดนะครับก็คือโหมด กระแสนะครับอันนี้เป็น2มิลลิแอมนะฮะ2มิลลิแอมนี่มิลลิแอมเสียบช่องนี้นะฮะ2มิลลิแอมถึง20แอมนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น20แอมถึง2มิลลิแอมนะฮะก็คือ2มิลลิแอมถึง20แอมเหมือนกัน นะครับอันนี้วัด กระแสตรงอันนี้วัดกระแสสลับ นะซึ่งใช้คู่นี้นะฮะใช้คู่นี้ก็วิธีเสียบไม่ใช่ไปเสียบคู่กันนะฮะก็ไม่ได้นะฮะวิธีเสียบก็คือ วัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเสียบอันนี้วัดมิลลิแอมมิลลิแอมมิลลิแอมนะฮะตัว M ข้างหลังนี่นะ อันนี้ นี่วัดแอมนะ20แอมข้างหลังนี้นะครับแต่วิธีวัดเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเสียบแล้วลืมคาแบบนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆไปวัดไฟปุ๊บเนี่ยระเบิดเลยนะฮะระเบิดเลยนะครับเพราะเนี่ยมันช็อตกันนะฮะมันช็อตกันอยู่จึงไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับเพราะว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องไปวัดกระแสอะไรนะครับเพราะว่าเช่นกระแสพัดลมเนี่ยมันแค่ 0.2 กว่าๆเนี่ยมันวัดมันก็ไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะฮะ ก็แล้วอย่างหนึ่งก็คือสายข้างในเนี่ยไส้มันเล็กมากเวลาเราวัดเนี่ยสายจะร้อนจัดเลยผมเคยลองนะครับก็เลยไม่แนะนำเพื่อนๆดีกว่าถ้าข้างหลังก็จะมีนี่ ตั้งได้นะตั้งได้เวลาที่เราดูบางที แสงมันบังนะเราก็ตั้งได้นะครับ เนี่ยสายนะฮะก็เสียบตามนี้นะฮะ บวกก็เป็นแดงนะฮะโวลต์กับโอห์มเนี่ย ตัวนี้ไม่ต้องย้ายสายเลยนะฮะตัวนี้ง่ายสายเสียบคาอยู่อย่างนี้เลยก็วัดได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันเลย
สำหรับมิเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ราคา 235 บาท เก็บเงินปลายทาง ท่านที่สนใจ add ไลน์ ATID 100 พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ได้ใน หรือโทรแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ได้ที่เบอร์ 0838989833